ผัดผักบุ้ง ออสเตรเลียแพง ผักบุ้งก็ได้ เผ็ดนะ พริกเผ็ด อ่า ซื้อเม็ดมา นับเม็ดให้ <laughs> นับเม็ดขาย <laughs> แล้วแดดจัดๆ เขาถึงจะงอกอย่างนี้นะ พอแดดจัดมันก็ประมาณเดือนนี้แหละ เดือนมกรานี่แหละ มกรา กุมภานี่แหละ เออ เดือนกุมภาจัดๆเนี่ยเดือนเนี้ย แล้วทีนี้ กว่ามันจะโตก็ เข้าเดือนมีนา มีนาเป็นอบอุ่นเนาะ มัน มันก็หนาวอ่ะ ที่เนี่ยสำหรับที่นี่ภาคใต้มันหนาว ไม่เหมือนภาคเหนือควีนแลนด์ ทางนั้นเขาปลูกอะไรก็ได้ เขาปลูกมะขามมะยมอะไรก็ได้ ทางนี้ขนาดต้นมะกอยังไม่ได้เลย นั่นแหละ เออ แล้วมันก็จะ จะแค่ลงก็ตาย ผักบุ้ง ผักบุ้งจีนอันนี้กินกับอะไรก็ได้เนาะ อร่อย แต่ว่าผัดนี่ สำหรับเราเรากินมาหมดแล้ว ผัดนี่สู้ผักบุ้งขาวไม่ได้ ยอดขาวขาว ยอดขาวจะไม่ใช่ผักบุ้งอะไรที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะ ที่ตามทุ่งนา มันจะมีหลายแบบอะที่เป็นแบบเขาปลูกผักผักบุ้งโอ่งนั่นน่ะ แบบนั้นน่ะ อร่อย อร่อยผัดอร่อย กินประจำ โอเคนะ สายตาไม่สั้นนะ โอเคอยู่ สายตาไม่สั้นแหละ เพราะว่าตระกูลเราเป็นสายตายาว <laughs> แต่ว่าพริกเผ็ดๆนี่นะ มันโดนน้ำมันเนี่ยมันเขาเขาจะลดความเผ็ด ต่าง อ่า เอาไปแช่ตู้เย็นไม่ลดนะ แต่ว่า เอาเข้าช่องฟรีซไม่ลด แต่ว่ามาโดนน้ำมันนี่ ความเผ็ดจะลดลง อร่อย นึกถึงแต่อยู่บ้านเลยเนาะมันไม่ได้ซื้อกินไง เดินออกไป คลองอีสานเขียวก็ได้แล้ว ก็ได้กินละ บัวแดงก็เต็มหนองเลย เขาว่า มีปิงเข้าบัวแดงอ่ะ มีปิงเข้าตามรูไม่ไม่ใช่หรอก คุณไปถอนบัวนะ มันมันจะเข้าตาม ตามได้ไง เพราะว่าคุณถอนออกมาแล้วคุณก็ มันไม่ใช่ปิงตัวเล็กๆนะปิงมันตัวใหญ่อยู่นะ ถอนมาแล้ว คุณเอาไปแช่น้ำนั่นแหละ น้ำ น้ำคลองนั่นแหละ มันเข้า แต่ว่าถอนมาแล้ว เอาออกมาเลย ไม่ได้แช่น้ำ ไม่เข้า ขนาดทากก็ยังตัวใหญ่นะ เราว่ามันเข้าไม่ได้หรอก ผักพื้นบ้านที่เรากินไม่ได้คือ ผักขะแยง เรากินไม่ได้มัน แถวบ้านไม่เคยพา ไม่มีใครพากินไงแถวบ้านอ่ะ อยู่ตามทุ่งนา เวลาฝนตกลงเนี่ยโอ้แต่เรากินแต่ผักลืมลืมสามีเรากินแต่ผักนั้น แต่เล็กแต่น้อยไม่มีใครพากินไง แถวบ้านเราไม่มีใครกิน ไม่มีใครเอาไปขายเลย อร่อย แฟนอยู่บ้าน ก็เลยไม่เอาหมามากินด้วย อืม